เศรษฐกิจเป็นเรื่องปากท้อง เป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การพัฒนาประเทศที่ผ่านมาได้ทำให้เกิดการผูกขาดทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะที่ดินที่เป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญ ปัจจุบันพบว่าคนรวย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของประเทศ ถือครองที่ดินถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และปัญหาหนี้สาธารณะของประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นจึงจำเป็นต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ โดยเอาประชาชนเป็นเป้าหมายและเป็นศูนย์กลาง โดยต้องรีบเร่งให้มีการปฏิรูปโครงสร้าง ระบบภาษี และงบประมาณที่ดิน และการถือครองที่ดินทั้งระบบ ระบบสวัสดิการสังคม การปฏิรูปภาคการเกษตร การปรับโครงสร้างการผลิต และการปฏิรูปการลงทุน โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจให้คุณภาพทั่วถึง เพื่อที่จะนำไปสู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืน และนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีของประชาชนทั่วหน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต พบกับท่านผู้ชมในครั้งนี้นั้น เป็นประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราได้พูดผ่านๆไปบ้างแต่ยังไม่ได้ลงลึกเลยนะครับ นั่นคือเรื่องเศรษฐกิจ การปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ รายการในครั้งนี้และจะต่อเนื่องอีกสองครั้งนะครับ เราเรียนเชิญนักวิชาการที่ท่านติดตามเรื่องนี้และมีข้อมูลเยอะที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้ท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ และคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุสรณ์ ธรรมใจ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับ
ครับ อาจารย์ครับคงจะต้องขอเริ่มเพื่อให้ท่านผู้ชมและเราได้ปรับความเข้าใจกันถึงเรื่อง มองโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยกันก่อนว่า
ครับ ฮะ
คืออะไรและจะไปปฏิรูปอย่างไร ผมเข้าใจว่าคนทั่วไปพูดเศรษฐกิจก็ต้องคิดเรื่องปากท้องนะอาจารย์นะ
ครับ
มันก็เป็นฐานที่เป็นเรื่องจริงเรื่องเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมอาจารย์ถ้าพูดว่าจะเริ่มจากเรื่องปากท้องเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันคือยังไง
ก็จริงๆแล้วเอ่อเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดการเมืองกำหนด
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ทิศทางของสังคมนะ
เป็นฐานเลยนะฮะ
อ่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความอยู่รอด
ฮะ
ของทุกชีวิตใช่ไหมมันเป็นเรื่อง
ต้องมีกินนะนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกับตรงไปตรงมาว่าเราไปหาอะไรมากิน
<laughs> ต้องมีกินต้องมีใช้ใช่ครับใช่ครับ
เพราะสังคมมันใหญ่
ไม่ใช่ คือคือเมื่อมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องกินต้องใช้
ฮะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีจำกัด
ฮะ
นะ ฉะนั้นการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ ฮะฮะ ครับ
มันก็เลยเข้าไปเกี่ยวเกี่ยวพันกับเรื่องโครงสร้างอำนาจเรื่องเอ่อระบบการเมือง
เพราะเป็นสังคมใหญ่นะอาจารย์นะ
ว่า ว่าว่าจะจัดสรรยังไงให้ให้เกิดความเป็นธรรมให้สามารถที่จะทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ฮะฮะ ฮะฮะ เขาก็พูดกันถึงเรื่องมันเป็นความสัมพันธ์กันระหว่างการเมืองเศรษฐกิจสังคม
ฮะคือจริงๆโครงสร้างและระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นฐานราก
ฮะ ฮะฮะฮะ
นะ โครงสร้างส่วนบนของสังคมเนี่ย มันก็คือการเมือง ความเชื่อวัฒนธรรมระบบการศึกษา
ฮะ ฮะฮะ
อันเนี้ยเป็นเป็นโครงสร้างส่วนบน
ครับ
ฐานรากนี่คือระบบเศรษฐกิจ
ฮะ
ฉะนั้นถ้าฐานรากเป็นอย่างไรเนี่ย ระบบที่เป็นโครงสร้างส่วนบนเนี่ยจะต้องมีการปรับตาม
ฮะ
จึงจะไม่เกิดปัญหา
ฮะฮะ
แรงเสียดทานหรือเกิดความขัดแย้งที่รุนแรง
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญหลายครั้งของทั้งโลกนี้ก็มาจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องคือ
ฮะ
คือมันมีการ มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก่อน
ฮะ
มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแล้ว
ฮะฮะ
แต่ว่าระบบการเมืองระบบวัฒนธรรมระบบการศึกษาวิธีคิดเนี่ย
ฮะ
มันยังเหมือนเดิมอยู่
ฮะ
มันจึงถูกเขย่าให้เปลี่ยนในที่สุดแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ฮะ ฮะฮะ
ระบบเศรษฐกิจมันเปลี่ยนมันมีการพัฒนาไป แล้วก็ ผู้ปกครองเนี่ยผู้มีอำนาจทางการเมือง
ฮะ
เห็นปัญหาตรงนี้เห็นสภาพตรงนี้เห็นสภาวะตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนซะก่อน
ครับ ฮะ
มันก็จะไม่เกิดความรุนแรงไม่เกิดการลุกฮือขึ้นมา
ก็อยู่ที่วิสัยทัศน์
อยู่ที่วิสัยทัศน์
อยู่ผลผลประโยชน์ด้วยหลายๆอย่างนะฮะ
ถูกต้องฮะเพราะว่าอย่างอย่างโครงสร้างหรือระบบเศรษฐกิจที่เป็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจแบบศักดินา
ฮะ
มันก็จะสอดคล้องกับระบบการเมืองแบบศักดินา
ฮะฮะ
แบบที่เป็นอำนาจนิยมแบบ
ครับ ฮะ
ที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์ทางการผลิตหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันเปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เป็นทุนนิยม
ฮะ
เป็น ทุกคนมีเสรีภาพในการประกอบการมากขึ้นเนี่ย
ฮะ
ระบบการเมืองแบบเดิมเนี่ย ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้
ฮะ แม้แต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนั้นก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจทั้งโลกด้วย
ใช่
แล้วก็กระทบเข้ามาในเมืองไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นที่บอกว่าต้องมีการดุลข้าราชการ
ฮะ
<laughs> ก็ก็ต้องเอาข้าราชการออกอะไรเงี้ยก็ก็ส่งผลสะเทือนด้วยใช่ไหมอาจารย์
ออก ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
อภิวัตน์สองสี่เจ็ดห้านะแต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยอื่นๆด้วย
ฮะ
แต่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ย
ฮะฮะ
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งเก้าสามศูนย์
ฮะ
ต่อเนื่องมาจนถึงหนึ่งเก้าสามสองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหา ที่ระบบทุนนิยมเนี่ยมันมีปัญหาในตัวมันเองแล้วก็
ห้า มีจากตะวันตกมาด้วย
มีจากตะวันตกมาด้วยแล้วก็มันมันก็เป็นช่วงของการปรับตัวครั้งใหญ่
ห้าห้าห้า ห้าห้า
ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการที่ สงครามเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ห้า
เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นผลมาจากการเติบโตของระบบทุนนิยมอุตสาหกรรม
ห้า
ที่ที่พอทุนทุนนิยมเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเริ่มส่งออกทุน
ห้าห้า
เริ่มส่งออกทุนเนี่ยมันก็จะผลักดันให้อำนาจทางการเมืองของหลายประเทศเนี่ยต้องเป็นจักรวรรดินิยม
ห้า
คือต้องไปแสวงหาวัตถุดิบต้องไปแสวงหาทรัพยากรเป็นเจ้าอาณานิคม
เป็นเจ้าอาณานิคม ห้าห้า
แล้วมันก็เป็นเหตุเหตุหนึ่งของสงคราม
ห้า
แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะมันเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสงครามก็มีที่มาจากปัญหาเศรษฐกิจด้วย
สงคราม ส่วนหนึ่งมีที่มามาจากการขยายตัวของการผลิตแบบทุนนิยม
ห้า ห้าห้า
ฮะ
การเคลื่อนไหวการพัฒนาหรือว่าพลวัตของเศรษฐกิจนี่มันเป็นยังไงอาจารย์
พลวัตเนี่ยพลวัตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เหมือนสรรพสิ่งโดยทั่วไปนะ
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันอยู่นิ่งคือมันมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เศรษฐกิจเนี่ยก็ยิ่งมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมาก
ฮ่า
นะ
ฮ่า
แล้วก็ด้วยยิ่งโลกในยุคสมัยใหม่เนี่ยที่เทคโนโลยีมันมีความก้าวหน้ามากเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันก็ยิ่งมีพลวัตสูง สิ่งนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นชัดที่สุดในโลกการเงิน
ฮ่า
คือโลกการเงินเนี่ยเป็น เป็นเป็นสิ่งที่มันสะท้อนความมีพลวัตมากที่สุด
ตอนนี้ ไร้พรมแดน
ไร้พรมแดนฮะ
ฮ่าฮะ
ฮะ
ใครจะค้าขายระหว่างประเทศนานาชาติเรื่องการเรื่องการค้าเงินนี่ก็สบายมากเลย
ครับ ก็ตอนนี้คือ ระบบการเงินโลกเนี่ยมันมันขยายเติบโตใหญ่กว่าภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ยสามสี่เท่า
ฮ่าฮะ ฮ่า ฮ่าคือไม่ใช่แค่เรื่องผลิตสินค้าแล้วก็คิดเป็นตัวเงินเท่านั้นแล้ว
ฮะ ใช่ครับฮะ
ฮ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาอีกด้านหนึ่งของทุนนิยมยุคใหม่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งก็จำเป็นต้องมีการปฏิรูปต้องมีการปรับตัว
ฮ่า
นะ
ฮ่าฮ่า
ทุนนิยม ในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งปัญหาอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ทุนนิยมในศตวรรษที่ยี่สิบศตวรรษที่สิบเก้าก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งมันก็ปรับตัวมาเรื่อย
ฮ่าฮ่า ฮ่า
จนกระทั่ง ในบางยุคเนี่ยอย่างเช่นในศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ย
ครับ
มันก็มีแนวความคิดอย่างอื่นเนี่ย ขึ้นเติบโตขึ้นมาท้าทายถูกไหมอย่างสังคมนิยมคอมมิวนิสต์
ฮ่า สังคมนิยม ฮ่า
เศรษฐกิจทางเลือกมันก็ขึ้นมาเติบโตท้าทายระบบทุนนิยม
ฮ่าฮ่า ช่วงนั้นก็มีสงครามเย็น
สงครามเย็นแต่ว่าแต่ว่าสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ยดูเหมือนจะพ่ายแพ้ไป
ฮ่า ฮ่า
แต่ว่า บางคนที่ยังเลื่อมใสศรัทธาอยู่ก็บอกว่ายังไม่ใช่ถูกต้องมันเป็น
เขาบอกว่ายังไม่ได้แพ้ <laughs>
มันเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการ
ฮ่า
เพราะว่าถ้าเราไปอ่านหนังสือของคาร์ล มาร์กกับเฟรดริก เองเกิลเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เห็นชัดว่าว่าช่วงของพัฒนาการของยุคซึ่งเรียกว่ายุคสังคมนิยมเนี่ย
ครับ
มันหลายร้อยปี
ฮ่าฮ่า
คือมันต้องให้ทุนนิยมเนี่ยมันเติบโตเต็มที่ก่อน
ฮ่า
พัฒนาการถึงขีดสูงสุดก่อน
ฮ่า
แล้วมันถึงจะมีการมีการค่อยๆ เปลี่ยนแปลง
ฮ่า
แล้วก็ก้าวสู่สังคมคอมมิวนิสต์นั่นคือความเชื่อของ
ทางมาร์กซ์
มาร์กซิสต์
ทางสังคมนิยมฮ่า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 
ทางมาร์กซิสต์ แต่ถ้าเป็นเป็นพวกที่เชื่อในเสรีประชาธิปไตยแบบทุนนิยมก็จะก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่ง
ฮ่า
คือมองว่าทุนนิยมเนี่ยมันก็ปรับตัวเองไปเรื่อยๆ
ซึ่งนั่นก็จะมองว่าสิ่งที่มาร์กคิดเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ปรับเปลี่ยนไปอีก
ปรับเปลี่ยนไปอีกเพราะว่าเทคโนโลยีก็เปลี่ยนมาก
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ระบบการผลิตก็สามารถผลิตได้จำนวนมากๆอย่างมีประสิทธิภาพโดย
ฮ่า ฮ่า
โดยไม่ต้องไปกดขี่ขูดรีดแรงงาน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ความความเกลียดชังทางชนชั้นความขัดแย้งทางชนชั้นมันก็เบาลงก็ลดลง
ก็ลดลง ฮ่าฮ่า
มันก็เหตุปัจจัยมันก็เปลี่ยนฮะ
ครับ
ฮะ
อาจารย์ครับอย่างเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ฮะ
กับเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเต็มๆเลยไหมหรือว่าเรามีทางที่จะแก้หรือว่าปฏิรูปปรับโครงสร้างด้วยด้วยตัวเราเองสักแค่ไหนยังไง
คือคือเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจโลกค่อนข้างชัดเพราะว่าเราเนี่ยดำเนินนโยบายแบบเปิดประเทศมาตลอด
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ส่งออก
แล้วก็ส่งออกแล้วก็พึ่งพิงการลงทุนจากต่างประเทศพึ่งพิงการส่งออก
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ
เราจึงเป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์
ฮ่า
แต่ทีนี้ถามว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์เนี่ยเวลามันเกิดปัญหาต่อเศรษฐกิจโลกเกิดความผันผวนเนี่ย
ฮ่า
ไทยก็ย่อมหลีกเลี่ยงผลกระทบไปไม่ได้
ฮ่า
แต่ว่าเราเนี่ยเมื่อเทียบกับบางประเทศเนี่ยก็มีผลกระทบน้อยกว่า
ครับ
เพราะว่าโดยโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยเนี่ย เรามีความหลากหลายและกระจายตัวมากกว่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า
คือเราไม่ได้ไปพึ่งพึ่งพิงสินค้าส่งออกเพียงไม่ไม่กี่ชนิดอ่า
อ๋อ เพียงอย่างเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า
และโดยเศรษฐกิจภายในเนี่ยขนาดของเศรษฐกิจภายในเนี่ยเราก็โตพอที่ที่จะ
ฮ่า
ดูแลตัวเองได้ถ้ามันเกิดปัญหาภายนอก
ฮ่าฮ่า
เราไม่ได้เหมือนสิงคโปร์ไม่ได้เหมือนฮ่องกง
อ่า
ที่ที่ต้องพึ่งพิง ต่างประเทศ
อย่างช่วงหลังที่อเมริกามีประเด็นเรื่องการค้าที่อะไรเนี่ยนะฮะเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเรื่องใหญ่ในช่วงสองสามปีหลังเนี่ย
ทั้งหมด ฮะ สินสินเชื่อซับไพรม์
ฮ่า
สินเชื่อซับไพรม์
ดูจะเหมือนไม่กระทบกับไทยนักถ้าเทียบกับต้มยำกุ้ง
ที่ไม่กระทบกับไทยนักเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ภาคการเงินของไทยเนี่ย
ฮะ
มันผ่านการปฏิรูปมา
อ๋อ
หลังวิกฤตปีสี่สิบ ก็เลยทำให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีความเข้มแข็งแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีการจัดการความเสี่ยงด้วยดีขึ้น
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าสถาบันการเงินของไทยเนี่ย แทบจะไม่ได้ลงทุนในในตราสารสินเชื่อซับไพรม์เลย
เออ
ซึ่งซึ่งเรียกว่า ซี ดี โอ เนี่ยเราแทบจะไม่ได้ลงทุนเลยมีบางธนาคารเท่านั้นที่ลงทุนแต่ว่าลงทุนน้อยมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ ก็เลยไม่หนัก
ก็เลยก็เลยไม่กระทบ
ฮ่าฮ่า
นะฮะ
อาจารย์ครับปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์ในช่วงหน้า
ครับ ได้ครับ
แต่ว่าอยากจะขอให้อาจารย์ได้พูดทิ้งท้ายไว้ให้เห็นถึงโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจของไทย
ฮะ
ก็กว้างอย่างที่อาจารย์ว่ามีหลายด้านมากตอนนี้
ฮะ ฮะ
เรามักจะคิดเรื่องการส่งออกเรื่องการท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วเยอะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะครับ
ยังไงบ้างอาจจะอยากพอให้เห็นภาพเพื่อจะต่อเนื่องในเรื่องปัญหา
คือเดิมเนี่ยเศรษฐกิจไทยเป็นเศรษฐกิจที่ผูกกับสินค้าไม่กี่ตัว
ห้า
เดิมนะ
ห้าห้าห้า
อันนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
ตอนที่เราทำสนธิสัญญาบาวริงเนี่ย
ห้า
เราผูกอยู่กับการส่งออกแร่ธาตุบางชนิด
ห้า
ดีบุก
ห้าห้าห้าแล้วก็ไม้สักห้าห้า
ป่าไม้ป่าไม้ไม้สัก
ห้าห้า
แล้วก็ข้าว
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยเราเราก็มีพัฒนาการมาเรื่อยนะจนกระทั่ง
ห้า
พอเริ่มเข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ย
ห้า
ฉบับที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย
ห้า
เศรษฐกิจไทยก็มีการกระจายตัวมากแล้วก็มีความหลากหลายมากเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจซึ่งพึ่งพิงเกษตรกรรมเนี่ย
ห้า ครับ
มาพึ่งพิงอุตสาหกรรมมากขึ้น
ห้าห้า
เรามีฐานอุตสาหกรรม เพื่อการส่งออกมี บรรษัทข้ามชาติจำนวนมาก เข้ามาลงทุนในประเทศไทยและใช้ประเทศไทยเป็นฐานการส่งออก
ห้า
แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมหลายตัวเนี่ยไทยก็ผลิตได้เองและสามารถส่งออกได้
ถือว่า ฐานกว้างพอสมควร
กว้างมากครับและมีความหลากหลาย
ห้าห้า ห้า
นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองมาหลายปี
ห้า
แล้วก็ช่วง ห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่พัง
ก็หนักมากก็ยังไม่พังเพราะว่าโดยโดยโครงสร้างโดยพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ย
<laughs>
ของไทยเนี่ยแข็งแรง
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามีการเมืองที่ดี
ห้า
มีการเมืองที่มีเสถียรภาพเนี่ย
ห้า
ประเทศไทยนี่มีอนาคตที่สดใสมาก
จะไปฉิว
ไปฉิวเลยคือสามารถเป็นประเทศที่พัฒนาได้
ห้า ห้าห้า
ในระยะ สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า
ครับเดี๋ยวคงจะขอให้อาจารย์ได้บอกเราถึงเรื่องปัญหา
ครับ
ของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ